เราต้องกะระยะตัวเองกับเก้าอี้กับจอดีๆค่ะ อย่างนี้ แองจี้จะวาดให้ดูนะ เป็นกรณีพิเศษ ปิดบอมเบย์กับแองจี้ไปก่อน นี่ คืออย่างนี้ สมมุตินี่คือคนทั่วไป แล้ว เขาจะเผลอ เข้าใกล้จอใช่ไหม นี้ แล้วก็ บางทีก็ขดตัวด้วย แล้วก็ยื่น เนี่ยงุ้มไหล่ไปข้างหน้า แล้วก็ นี่ทำงาน อันนี้คือ ท่าที่ผิด แอนแอน นี่คือท่าที่ผิด ท่าที่ถูกก็คือ ท่าที่ถูกก็คือ ไม่ถูกหรอกแต่ว่า เรา นี่ แล้วก็ คือเท้าอ่ะมันจะต้อง พอดีกับพื้นเป๊ะ เราจะต้องปรับความสูงเลยของเก้าอี้ก็ได้ให้เท้ามันพอดีกับพื้น ถ้าสมมุติว่าเก้าอี้เรามันสูงมาก เราก็หากล่อง ไปรษณีย์หรืออะไรก็ได้ มากล่องรองเท้าก็ได้ มาลองให้มันแบบ พอดีเป๊ะนะ แล้วก็นั่งอย่างนี้ แล้วให้น้ำหนักอ่ะมันลง ตรงก้น นี่จุดเนี้ยเป็นจุดน้ำหนักก้นกับต้นขา แล้วก็ พยายามยกอกขึ้น เขาเรียกว่าไง เหมือนแบบแต่เราเดินเชิดอะ เราจะยกอกขึ้น งี้ พอยกอกขึ้น นั่งพอดียกอกขึ้นอะ คอมันจะถอยหลังมาข้างหลังเอง ใช่ แล้วมันจะไม่โน้มไปข้างหน้า อันนี้คือเทคนิคของแองจี้นะ คือเราทำตัวเองเหมือนเป็นเกี๊ยว ไอของอะไรพวกนี้ก็พยายามจะแบบว่า เอาให้มันมาใกล้ๆมือเอาไว้ มันจะได้ไม่ต้องแบบยื่นอ่ะ มันเราต้องไม่ต้องยื่นไปหา ถ้าแบบมีลิ้นชักเพิ่มใส่คีย์บอร์ดอะไรไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ ให้มันแบบใกล้ๆไว้อะ แล้วไหล่เราจะไม่งุ้มไป แล้วก็ พยายามยืดอกไว้อะ การเดินหลังตรงก็เหมือนกัน การเดินหลังตรงคือถ้าเรายืดอกไว้อะ หัวเรามันจะโน้มไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องถ่วง น้ำหนัก ใช่ไหม เคยรู้เรื่องศูนย์กลางของคนใช่ไหม ว่า สมมุติคน อยู่อย่างนี้ นี่คือ ท่ายืนศูนย์กลางของคนปกติใช่ไหม แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเรา เดินเอาก้นไปข้างหลัง เงี้ย หัวมันก็จะไปข้างหน้าเอง เพราะว่า มันพยายามแบบว่าถ่วงให้น้ำหนักมันพอดีกันน่ะ เนี่ยมันจะแบบ อย่างเงี้ย มันจะ เนาะมันจะต้องเหมือนมีคานหนึ่งอัน คานซ้ายขวามันต้องเท่ากัน เนี่ย มันต้องเท่ากัน ถ้าเราเอาก้นไปข้างหลังและหัวเรามันจะไปข้างหน้าอัตโนมัติ เพื่อว่าให้เราเดินได้สมดุล งั้นถ้าก้นไปข้างหลังตัวไปข้างหลังด้วย มันก็จะล้มหงายหลัง มันจะยืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีของจี้ก็คือ การที่ เอานี่ เบ่งหน้าอกขึ้นมาข้างหน้า พอเบ่งหน้าอกขึ้นมาข้างหน้า อย่างนี้ หัวมันจะไปข้างหน้ากว่าอันนี้ไม่ได้แหละ หัวมันจะมาข้างหลังเอง เนี่ย ถ้าเราแบบเดินแล้วพยายามยืดอกไว้อะ แบบหัวหรืออะไรเงี้ย มันจะไปข้างหลังเอง การนั่งทำงานก็เหมือนกัน ถ้านึกได้ก็ยืดอกขึ้นมานิดนึง มันจะไม่ทำให้เป็นท่ากุ้ง ท่ากุ้งคือเราไปงอตรงนี้ใช่ไหม กุ้ง กุ้ง ใช่ นี่ ผมเก้าอี้งานวัด ผมชอบลืมตัวงอตัว ใช่ มันเป็นกันทุกคนนะ เพราะแบบว่าบางทีเราอะ มันเกิดจากการที่เราแบบ อยากเอาหน้าเข้าไปใกล้จอเลยอะ จริงๆ มันเกิดจากการที่ จอมันก็ไม่ได้อยู่ไกลอะ แต่เหมือนเราจะเผลอแบบอยากซูมเข้าอะ แต่ว่าเราไม่ยอมซูมเข้าโดยการกดซูม เราซูมเข้าโดยการเอาหน้าเราเข้าไป แทบทุกคนอะเป็นปัญหานี้ วิธีแก้ของจี้ก็คือ อยู่ดีก็ยืดตัวขึ้นมา แล้วหัวมันจะถอยไปเอง หรือถ้า ไม่อยากใช้วิธีนั้น ก็มีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือให้หน้าหนีนิ้วชี้ อันเนี้ยจี้เรียนรู้มาจาก หมอชื่อหมอนนท์ เขาทำคลิป ใน ไอ้นี่บ่อย ใน Twitter ที่จี้ชอบแชร์ คือ บางทีเรา เล่นคอมเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วหน้าเราอะยื่นอย่างงี้ ยื่นอย่างงี้ นี่เราก็ให้ตั้งนิ้วชี้ขึ้นมาอันนึง แล้ว เราก็ดันนิ้วชี้เข้าหาหน้า จึ๊บ นี่ แล้วเราพยายามให้หน้าเราอะ ถอยหนีนิ้วชี้ คือมองนิ้วชี้เอาไว้อะ แล้วก็แบบว่าถอยแบบ อีไม่เอาอย่าเข้ามา นี่ นี่ แล้วคอเรามันจะเป็นย่นๆหน่อยตอนนี้ นี่ ใช่ ก็คือเนี่ยเลยตั้งนิ้วชี้ไว้ข้างหน้า ตอน แล้วก็ ถอย ถอย นับ1ถึง10อะไรเงี้ย แล้วก็ปล่อย แล้วก็สักพักก็ทำอีก ประมาณนี้ มันจะช่วยให้ คอเราที่ก้มๆงุมๆก้มมองจออะไรเงี้ย บางคนชอบเล่นมือถือ อันนี้จะเป็นปัญหาคนเล่นมือถือ ถ้าไม่อยากให้มันงอ อยากคืนท่ามัน เขาก็บอกเนี่ยแหละให้จ้องนิ้วชี้ไปข้างหน้า แล้วก็ถอย ถอย แล้วแบบคอมันจะถูกดึงกลับไปในท่าที่ถูกต้องเอง ถ้าบริหารบ่อยๆ มันก็จะไม่ปวด แต่คนที่ เหมือนเป็นแล้วทิ้งไว้ ทิ้งไว้อะไรเงี้ย มีโอกาสจะปวดนะ ผมไม่เคยนั่งเท้าติดพื้นเลยแฮะ พอลองเปลี่ยนแล้วดีขึ้นครับ ใช่ๆ การแบบว่ากางเท้ากางขาแล้วแบบว่าเอาเท้าแบบลงไปแตะพื้นยันพื้นไว้อะ มันจะเหมือนช่วยล็อกท่าให้เราไม่งนเงียนไปมาง่ายขึ้น ใช่ เพราะ ถ้าปกติเรานั่งขัดสมาธิหรือวางขาบนเก้าอี้ใช่ไหม แบบตัวมันก็จะยังโยกง่าย โยกง่าย แต่ถ้าเราเอาขาเอาเท้าลงไปล็อกข้างล่างด้วยอะค่ะ มันก็ เหมือนเวลาขาตั้งกล้องอะเนาะ พอกางขาไว้อะ มันก็จะล็อกท่าได้มากกว่า ลองดูนะคะ ถ้าลืมก็ไม่เป็นไร เพราะว่านึกได้เมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาทำ หรือว่า ถ้านึกได้เมื่อไหร่ ว่าถ้าเริ่มจะไม่ดีแล้วไม่สบายอะ ก็ลุกขึ้นมายืดเหยียดก็ได้ ทุกแบบชั่วโมง 2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย กินน้ำ ลุกไปเข้าห้องน้ำ ยืดเหยียดท่าต่างๆ มันช่วยนะ มันช่วย คือถ้าให้ดีที่สุดอะ พอนึกได้ปุ๊บก็ลุกไปทำอย่างอื่นเลย แล้วก็ค่อยกลับมาทำงาน ค่อยกลับมานั่งใหม่ตั้งท่าให้มันดี เพราะว่าคนเราไม่ได้รู้ตัวตลอดเวลาหรอก ถ้ารู้ตัวมันก็ไม่เป็นท่าอย่างนั้นตั้งแต่แรกใช่ไหม แต่นั่นแหละ พอเรารู้ตัวปุ๊บ เราก็ทำ รู้ตัวปุ๊บ เราก็ทำ มันก็จะแก้ได้ ก็จะดีกว่าที่ ไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณครับอาจารย์ อุ้ย จี้กลายเป็นเซนเซแล้ว ที่ดีใจจัง ที่ชอบ